ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ลัลน์ก็จะมาพูดถึง favorite items ในปี สองพันยี่สิบ ของลัลน์นะคะ บอกก่อนว่าคลิปนี้เนี่ย no sponsor นะคะ เป็นของที่ลัลน์ใช้จริง หมดจริง แล้วก็ชอบจริงๆนะ เลยอยากจะเอามาบอกต่อ ก็อยากให้คลิปนี้เป็นแนวคุยเล่นเหมือนมาเมาท์มอยกันมากกว่านะคะ คือขอบอกก่อนว่าปีนี้เป็นปีที่ลัลน์รู้สึกว่าลัลน์ประสบความสำเร็จในด้าน skincare ที่สุด ครึ่งหลังของปีนี้เป็นช่วงที่ลัลน์หน้าใสที่สุดในรอบหลายๆๆปีเลยนะ แต่ก่อนอะตั้งแต่ช่วงมัธยมปลายมาจนมหาลัยจนเรียนจบอะลัลน์อาจจะเป็นคนที่มีปัญหาสิวผดสิวอุดตันบริเวณหน้าผากตลอดเลยนะคะ คือมันจะเป็นสิวที่อาจจะมองเห็นไม่ชัดขนาดนั้น คือมองไกลๆอาจจะดูเหมือนคนไม่มีสิว แต่ถ้าสมมติว่ามองใกล้ๆมันจะเห็นเป็นแบบเม็ดเล็กๆๆๆเต็มหน้าผากไปหมดเลย แล้วลัลน์ก็ไม่เคยคิดจะแก้ไขในเรื่องนี้เลยนะ เพราะว่าเออก็คิดว่าเอ้ยคนไม่เห็นคือมีแค่เรานั่นแหละที่แบบจับไปแล้วมันรู้สึกอะก็เลยปล่อยให้หน้าเป็นอย่างนั้นมาตั้งนานนะ จนถึงจุดเปลี่ยนช่วงที่มีโควิดใหม่ๆอะแล้วทุกคนต้องใส่แมส แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่ลัลน์หน้าแพ้แมสหนักมาก สิวขึ้นตรงบริเวณแก้มข้างๆตรงเนี้ยสองฝั่ง
คือถ้ามามองดีๆตอนนี้ก็อาจจะยังเห็นรอยอยู่นะคะ
ก็คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่หน้าสิวขึ้นแบบตรงเนี้ยทั้งทั้งที่ไม่เคยขึ้นแก้มเลยนะ แล้วช่วงโควิดพวกคลินิกทุกอย่างก็ปิดหมดเลย ลัลน์ก็เลยต้องพยายามหา skincare ต่างๆเพื่อมารักษาผิวหน้าของตัวเองนะคะ ซึ่ง skincare ที่ลัลน์จะเอามาแนะนำในวันนี้ก็คือเซตที่ช่วยกู้หน้าให้กลับมาใสกว่าเดิม รวมทั้งสิวผดที่บริเวณหน้าผากก็คือหายไปหมดเลยเป็นผลพลอยได้ด้วยนะคะ
คือบอกตรงๆว่าไม่ได้สัมผัสหน้าที่ไร้สิวผดแล้วก็สิวอุดตันขนาดนี้มานานมากแล้วนะ
คือช่วงนั้นลัลน์ก็เลยพยายามใช้อะไรที่อ่อนโยนต่อผิวหน้าที่สุด แล้วก็พยายามเลือกใช้ skincare ให้น้อยที่สุด แต่ว่าได้ผลแบบ effective ที่สุดนะ โอเคก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างอ่ะมาพูดถึง skincare ตัวแรกที่ลัลน์เริ่มใช้หลังจากหน้าลัลน์เป็นสิวก่อนนะคะ อย่างแรกที่ลัลน์จะแนะนำที่สุดก็คือในเรื่องของ Toner นะคะ ก็คือตัว thirty Days Miracle Toner ของ Some by Me คือตอนนี้ลัลน์ใช้น้องเขาหมดขวดไปแล้วนะ
ตอนแรกก็เก็บขวดไว้ว่าจะรีวิวแต่ว่า
ขวดน้องก็โดนทิ้งไปแล้วนะคะ ตอนนั้นลัลน์ดูรีวิวเขาบอกว่ามันเป็น Toner ที่มีส่วนผสมของพวก เอ เอช เอ บี เอช เอ ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ช่วยในการรักษาสิวนะคะ ลัลน์ก็เลยใช้เจ้าตัวนี้จนสิวหายหมดนะคะ พอสิวหายหมดลัลน์ก็เปลี่ยนมาใช้ Toner อีกตัวหนึ่งที่มีความอ่อนโยนมากกว่า เพื่อให้เวลาที่เราเป็นสิวอีกแล้วเรากลับไปใช้ตัว Some by Me อีกอะมันจะได้ effective เหมือนเดิมนะคะ
เพราะว่าลัลน์คิดว่าถ้าเราใช้เจ้าตัว Some by Me ต่อไปเรื่อยๆ หน้าเราอาจจะเคยชินกับการได้รับพวก เอ เอช เอ บี เอช เอ แล้วเมื่อเวลาสิวขึ้นอีกครั้งอะพอกลับมาใช้มันอาจจะ ไม่ได้ผลเหมือนเดิมนะ
ความรู้สึกที่ลัลน์ใช้ตอนนั้นอะคือแบบเฮ้ยมันว้าวมาก เพราะว่าเขาเคลมว่า สามสิบ วันแล้วสิวจะหายใช่ปะแล้วคือแบบเฮ้ยสิวมันลดลงจริงๆลัลน์อาจจะใช้เจ้าตัว Some By Mi Toner ใช่ปะเช็ดเช้าเย็นเช้าเย็น สิวมันก็จะค่อยแห้งลงแห้งลง แล้วก็บางทีเช็ดไปอะสิวนี่หลุดออกติดสำลีมาเลยนะคะลัลน์ก็เลยคิดว่าเจ้าตัวโทนเนอร์ Some By Mi ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวช่วยหลักตัวหนึ่งเลยนะที่ช่วยกอบกู้ผิวหน้าลัลน์ในช่วงที่หน้าแพ้แล้วก็ช่วยในเรื่องของสิวอุดตันได้ดีมากๆ ตอนนั้นอะลัลน์ก็ใช้เจ้าตัว Some By Mi ไปประมาณ สองถึงสาม เดือนได้นะ ก็คือใช้เช้าเย็นเช้าเย็นจนหมดขวดนะคะ หลังจากนั้นอะลัลน์ก็เปลี่ยนมาใช้โทนเนอร์ตัวใหม่ก็คืออันนี้นะคะ เป็นโทนเนอร์ยี่ห้อ anua anua หรือเปล่าหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าโทนเนอร์พี่จุนนะคะ ใช้มาจนจะหมดแล้ว ตัวนี้อ่ะใช้แล้วเรารู้สึกว่าเขามีความอ่อนโยนมากๆ ถ้าเทียบตัวนี้กับตัว Some By Mi ใช่ไหมคะ ตัว Some By Mi อ่ะความอ่อนโยนเต็มสิบลัลน์อาจจะให้แค่ประมาณสี่คะแนน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยลัลน์ให้สิบคะแนนเลยนะ เพราะว่าเขามีความอ่อนโยนมากๆเลยนะ ไม่มีทั้งสีไม่มีกลิ่นนะคะ แต่ว่ามันเห็นผลถึงความชุ่มชื่น คือผิวหน้ารู้สึกมีความชุ่มชื่น แล้วลัลน์ก็รู้สึกว่ามันช่วยลดการเกิดสิวใหม่ได้นะคะ คือหลังจากที่ล้างหน้าเสร็จแล้วอะพอทาตัวนี้ไปอะก็จะรู้สึกสบายใจมากขึ้นนะว่าเขาช่วยให้เราอะคลีนหน้าได้สะอาดมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยยับยั้งพวกแบบการเกิดสิวใหม่ได้ด้วย โทนเนอร์ลัลน์ก็เลยคิดว่าลัลน์จะใช้ตัวนี้ต่อไปในส่วนของ everyday skincare routine นะคะ แต่ว่าลัลน์อาจจะกลับไปใช้ Some By Mi ก็ต่อเมื่อลัลน์มีสิวขึ้นหรือว่าหน้าไปแพ้อะไรมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคต่อไปหลังจากที่ทาโทนเนอร์เสร็จแล้วลัลน์ก็จะลงเป็นตัว moisturizer นะคะ moisturizer เนี่ยลัลน์ใช้ของ Cerave นะคะ อันนี้คือเป็นหลอดที่สองแล้วก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ที่ลัลน์เลือกซื้อตัวนี้เนี่ยเพราะว่าลัลน์ไปดูพวกรีวิวต่างๆมาแล้วลัลน์ก็เห็นว่าเขามีส่วนผสมหลักของไนยาซินามายนะคะ ที่จะช่วยให้ผิวของเราแข็งแรงขึ้น ลดการอักเสบของผิว แล้วก็ยังช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วยนะ แล้วคือลัลน์ชอบเนื้อเขามาก คือเนื้อเขาจะเป็นเนื้อครีมแบบเจลเจลนิดนึงอะลัลน์ว่าใช้ได้ทั้งสาวผิวมันแล้วก็สาวผิวแห้งเลยนะคะ แล้วอย่างเขาก็ไม่มีน้ำหอม แล้วก็ไม่มีสารต่างๆที่จะทำให้เกิดการระคายเคือง ตัวนี้เนี่ยถึงหมดก็ต้องซื้อต่อนะคะ ถือว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านเลยก็ได้นะ ก็คือทุกครั้งที่เรารู้สึกว่า เอ้ย หน้าเราสิวจะขึ้นหรือว่าหน้าเราไปแพ้อะไรมา ก็คือกลับมาซบอกตัวนี้ได้เสมอนะคะ เรารู้สึกว่าเป็นมอยส์เจอไรเซอร์ที่เป็น the best ของปีนี้ แล้วเรารู้สึกว่าดีใจมากที่แบบเราหากันจนเจอได้เออถ้าว่าง่ายๆก็คือเป็น skincare ที่ถูกโฉลกกับผิวลัลน์มากๆนะคะ เอาจริงช่วงที่ลัลน์เป็นสิวหนักๆลัลน์ก็ใช้แค่นี้เลยนะ ก็มีแค่โทนเนอร์กับมอยส์เจอไรเซอร์สองอย่าง แต่ว่าพอหลังจากที่หน้าเริ่มดีขึ้นสิวเริ่มลดลงลัลน์ก็เริ่มมาใช้พวกน้ำตบ โดยน้ำตบที่ลัลน์ชอบมากๆก็คืออันนี้นะคะ เป็นของ Uriage เนื้อเขาก็จะเป็นน้ำปกติเลยอะเนี่ย หอมมาก คือแบบทาเนี้ยไปที่หน้าใช่ปะมันก็จะแบบซึมเข้าผิวเราไปหมดเลยนะ แล้วเราค่อยมาลงตัว moisturizer ทีหลัง รู้สึกว่ามันอะช่วยให้ผิวเราอะชุ่มชื้น อิ่มน้ำ แล้วก็ดู glow up แบบผิวสุขภาพดีจริงๆอะอันนี้เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าใช้แล้วมันแบบ feel good มากนะคะอ๋อเราก็จะพูดถึงเรื่องของสิวนิดนึง ตอนนั้นที่ลัลน์แพ้หนักๆใช่ป่ะแล้วก็มันจะมีเป็นพวกสิวอักเสบแซมเข้ามาด้วย เวลาเป็นสิวอักเสบอะลัลน์ก็จะใช้เป็น Acne Gel ของจุฬาเฮิร์บนะคะ เป็นเจลแต้มสิวดอกดาวเรืองนะคะ
ตอนนั้นที่ซื้ออันนี้คือแค่สิวขึ้นแล้วก็อยากได้ยาแต้มสิวแล้วก็ไม่รู้จะซื้อยี่ห้ออะไรก็เลยแบบลองเลือกอันนี้มา
แล้วสุดท้ายคือแบบเฮ้ยมันดีจริงว่ะ คือใช้แล้วสิวหายจริง แล้วก็ไม่รู้สึกว่าเขาให้เอฟเฟกต์หน้าแห้งอะคือใช้แล้วหน้าก็ยังมีความชุ่มชื้นอยู่นะ ไม่ได้แบบหน้าแห้งเหมือนยาแต้มสิวแรงๆยี่ห้ออื่นนะ ใครที่มีปัญหาสิวอักเสบก็ลองใช้อันนี้ดูได้นะ โอเคจบไปกับหมวด skincare นะคะ แต่ว่าลัลน์อยากจะ add เข้ามาในเรื่องของยาสระผมด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วยาสระผมที่เราเลือกใช้อาจจะเป็นต้นตอหลักของปัญหาสิวของเราเลยก็ได้นะ
ก็ให้เพื่อนๆลองสังเกตดูนะว่าถ้าใครที่มีปัญหาแบบ
สิวขึ้นเยอะๆบริเวณกรอบหน้าหรือว่าบริเวณหน้าผากบริเวณหลังอะไรเงี้ยมีโอกาสสูงมากๆเลยนะที่มันจะเป็นเพราะเราแพ้แชมพูหรือว่าครีมนวดที่เราใช้อยู่นะแชมพูที่เราเลือกใช้อะก็จะเป็นของ Yves Rocher นะคะสองอันนี้อันนี้ก็คือเคลียร์ขวดแล้วนะคะเราเลือกใช้แชมพูยี่ห้อนี้เพราะว่าเขาไม่มีส่วนผสมของซิลิโคนซึ่งซิลิโคนเนี่ยแหละที่เป็นตัวที่ชอบมาอุดตันบนผิวของเราแล้วก็ทำให้เกิดสิว ดังนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนมีปัญหาสิวอุดตันหรือว่ามีสิวผดแบบลัลน์ก็ลองเปลี่ยนมาใช้แชมพูที่เป็น no silicone หรือว่าแชมพูที่เป็นออร์แกนิกมากขึ้นก็ได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วปัญหาสิวของเราอาจจะมาจากแชมพูก็ได้นะ โอเคต่อไปเราจะมาพูดถึงครีมกันแดดแล้วก็คอนซีลเลอร์นะคะ อันนี้สำคัญมากๆถึงเราจะเป็นสิวเราก็ยังต้องทาครีมกันแดดอยู่นะครีมกันแดดที่ลัลน์ชอบมากก็คือของอันนี้เลยนะคะ PH Derma คือหลายๆคนที่ดูคลิปแต่งหน้าลัลน์ก็อาจจะเห็นแล้วแหละว่าลัลน์ชอบตัวนี้มาก คือพูดทุกครั้งว่าชอบมาก เนื้อเขาก็จะเป็นเนื้อสีเนื้อเนื้อนิดนึง คือถ้าใครไม่อยากทารองพื้นอะทาตัวนี้ไปก็ได้นะ มันจะช่วยปรับให้หน้าเราสว่างขึ้นระดับหนึ่งเลยอะเขาไม่มีแอลกอฮอล์นะ ผิวแพ้ง่ายผิวเป็นสิวสามารถใช้ได้ไม่ต้องกังวลเลย ต่อไปก็คือคอนซีลเลอร์ลูกรักนะคะ Eucerine Pro Acne Solution นะคะ ตัวนี้เป็น concealer stick อย่างนี้ ตัวนี้ลัลน์ชอบเอามาแต้มพวกรอยสิวหรือว่าสิวที่เพิ่งขึ้นใหม่นะคะ เพราะว่านอกจากเขาจะช่วยปกปิดแล้วเขายังช่วยรักษาสิวเราด้วยนะ ช่วงที่เป็นสิวก็สามารถใช้ตัวนี้ได้โดยไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยมันจะยิ่งทำให้สิวเราเห่อขึ้นหรือเปล่า โอเคก็พวก skincare ต่างๆที่เราได้ทดลองใช้แล้วก็ลัลน์คิดว่ามันอะช่วยรักษาสิวลัลน์ได้จริงๆ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายในปีนี้ของลัลน์แล้วนะคะลัลน์ก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทั้งคนที่ติดตามลัลน์มาตั้งแต่คลิปแรกๆ หรือว่าคนที่เพิ่งมาติดตาม ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยมา support ช่อง YouTube เล็กๆของลัลน์
ในปีหน้าลัลน์ก็จะพยายามผลิตคอนเทนต์ออกมาให้ทุกคนได้ดูกันต่อไปนะ
ถ้าใครอยากดูอะไรก็คอมเมนต์บอกลัลน์ได้นะคะแต่ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีมากๆสำหรับทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีวันปีใหม่ที่มีความสุขมากๆเลยนะ แล้วค่อยมาเจอกันใหม่ปีหน้าเนาะ บ๊ายบาย